ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันจันทร์ วันที่ 8 เดือนที่ 7 ในหัวข้อเรื่อง พระองค์เป็นผู้บงการของสิ่งดีทุกอย่าง และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม เยเรมีย์บทที่ 29 ข้อที่ 11 พระยาเวห์ตรัสว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้า เพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า พี่น้องคะ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากว่า พระเจ้าทรงรักเรามากขนาดไหน จงคิดถึงข้อเท็จจริงที่ว่า พระองค์ประทานทุกสิ่งให้แก่เรา พระองค์ประทานอาณาจักรของพระองค์ให้แก่เรา พระองค์ประทานความชอบธรรมของพระองค์ให้แก่เรา ประทานสติปัญญาให้แก่เรา พระองค์ประทานพระสิริของพระองค์ให้แก่เรา พระองค์ประทานพระนามของพระองค์ให้แก่เรา และแม้กระทั่งประทานชีวิตของพระองค์ให้แก่เรา นั่นแสดงว่าพระองค์ทรงรักเรามากเพียงใด พี่น้องคะ ดังนั้นเมื่อผู้คนต้องทนทุกข์และเจ็บปวด นั่นไม่ได้มาจากพระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวไว้ในสดุดีบทที่ 33 ข้อที่ 5 ว่า แผ่นดินโลกเต็มด้วยความดีของพระยาเวห์ ความดีของพระองค์ นั่นคือทั้งหมดที่พระองค์ทรงต้องการให้ผู้ชาย ผู้หญิง เด็กผู้ชาย และเด็กผู้หญิงทุกคนบนพื้นแผ่นดินโลก มีประสบการณ์ทุกวัน สดุดีบทที่ 16 ข้อที่ 11 กล่าวว่า ต่อพระพักตร์พระองค์ มีความยินดีเปี่ยมล้น ในพระหัตถ์ขวาของพระองค์ มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจ นั่นทำให้คุณรู้ว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแบบใด พระองค์ไม่ใช่ผู้บงการอยู่เบื้องหลังของความทุกข์ทรมานของคุณ พระองค์ไม่ใช่ผู้บงการอยู่เบื้องหลังความโศกเศร้าของคุณ บางที คุณกำลังอ่านข้อความนี้ในวันนี้ และชีวิตก็ยากลำบากสำหรับคุณ สิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปตามที่คุณต้องการ คุณไม่ได้กำลังดำเนินชีวิตที่อิ่มเอมใจ นั่นสามารถเปลี่ยนแปลงได้แม้กระทั่งตอนนี้ จงโอบกอดพระคริสต์ผู้เปี่ยมด้วยความรักองค์นี้ นั่นคือจงเชื่ออย่างแท้จริงว่า พระองค์ทรงรักเราและปรารถนาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ พี่น้องคะ พระองค์ตรัสใน3ยอห์นบทที่1ข้อที่2ว่า ท่านที่รัก ข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขความเจริญทุกอย่าง ดังที่จิตวิญญาณของท่านกำลังเจริญอยู่นั้น ช่างเป็นความปรารถนาที่เป็นพระพรจากพระบิดาในสวรรค์ ผู้ทรงรักและทรงพระคุณอยู่เสมอ พระองค์ทรงเป็นพระบิดาแห่งความสว่าง และสิ่งดีทั้งปวง และพระองค์ไม่ทรงเลือกปฏิบัติ ยากอบบทที่1ข้อที่17 มัทธิวบทที่4ข้อที่45กล่าวว่า เพราะว่าพระองค์ทรงให้ดวงอาทิตย์ของพระองค์ขึ้นส่องสว่างแก่คนดี และคนชั่วเสมอกัน และให้ฝนตกแก่คนชอบธรรม และคนอธรรม พระองค์ทรงพระคุณและใจดีมากขนาดนั้น พี่น้องคะ จงคิดถึงสิ่งที่พระองค์ตรัสในอิสยาห์บทที่1ข้อที่19 ฉบับ TLB ว่า ถ้าพวกเจ้ายอมให้เราช่วยเจ้าเท่านั้น ถ้าเจ้าเพียงแต่เชื่อฟัง เราก็จะทำให้เจ้าร่ำรวย จงจินตนาการถึงการเชิญชวนนั้น นั่นหมายความว่า ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับคุณแล้ว ที่จะปล่อยให้พระองค์ช่วยคุณ ดำเนินชีวิตในความเจริญรุ่งเรือง และความอุดมสมบูรณ์ แต่พระองค์จะช่วยคุณได้อย่างไร พี่น้องคะ ผ่านทางพระคำของพระองค์ พระคำของพระองค์คือความจริงของพระองค์ และเป็นแสงสว่างที่จะนำทางคุณไปในเส้นทางแห่งชัยชนะ และการครอบครองในชีวิตอย่างสมบูรณ์ เมื่อคุณเดินในแสงสว่างแห่งพระคำของพระองค์ คุณจะค้นพบพระพรทั้งหมดที่เป็นของคุณในพระคริสต์และเพลิดเพลินกับความบริบูรณ์แห่งมรดกของคุณในพระองค์ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นผู้บงการสิ่งที่ดีในชีวิตของฉัน ความคิดของพระองค์ ที่มีต่อฉันนั้น เป็นความคิดแห่งสันติสุข ไม่ใช่สิ่งที่ชั่วร้าย เพื่อให้ฉันมีอนาคตและความหวังใจ ฉันได้รับความรักอันมีเงื่อนไขของพระองค์ และมีประสบการณ์กับความดีงามของพระองค์ทุกวัน เพราะว่าพระองค์ทรงประทานอาณาจักร ความชอบธรรม สติปัญญา และพระสิริของพระองค์ให้แก่ฉัน ฉันเดินในแสงสว่างแห่งพระคำของพระองค์ ซึ่งนำทางฉันไปสู่ชัยชนะ และการครอบครองในชีวิต ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า พระคำของพระองค์นั้นคือความจริงของพระองค์ และเป็นแสงสว่างที่จะนำทางคุณไปในเส้นทางแห่งชัยชนะ และการครอบครองในชีวิตอย่างสมบูรณ์ค่ะ เมื่อคุณเดินในแสงสว่างแห่งพระคำของพระองค์ คุณจะค้นพบพระพรทั้งหมดที่เป็นของคุณในพระคริสต์และเพลิดเพลินกับความบริบูรณ์แห่งมรดกของคุณในพระองค์ค่ะ และนั่นหมายความว่า ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วค่ะว่า จะปล่อยให้พระองค์ช่วยคุณไหม เพื่อที่คุณนั้นจะสามารถดำเนินชีวิตในความเจริญรุ่งเรือง และความอุดมสมบูรณ์ของพระองค์ค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์